เอ้ยโย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โคตรเหนื่อยเลย เดินไปหากุญแจรถ ผมเดินมาที่โรงรถนี่แหละ แต่ว่า ผมวางกุญแจไว้พร้อมกับเอกสารนี่ไง พอวางเอกสารปุ๊บ พอกลับแม่งเอามาแต่เอกสารไม่เอากุญแจมาด้วย เดินวนอยู่นั่นแหละ โหโคตรเหนื่อยเลย ร้อนก็ร้อน <laughs> แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วให้ทุกคนดูเลย บ่าย 3:52ครับ ก็เวลาเลิกเรียนแล้วครับ แต่วิไลผมปิดเทอมแล้ว เหลือแต่ รุ่นพวกผมเนี่ยที่มาวิไล วันนี้ก็มาสอบด้วย แล้วก็มา ทำโครงการงานที่เหลือ ดูดิ จะเสร็จ 100% แล้วทุกคน ตอนนี้ก็แค่เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีก 5% ทั้งหมดได้ 95% ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก โอ้ย R15 โคตรลั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก น่าจะเสร็จ 100% แน่นอนพรุ่งนี้ สู้ตายเว้ย มาตอนนี้ก็กลับบ้านครับ วันนี้เดินขึ้นบันไดแบบ เกือบ10 กว่ารอบอะชั้น 4ทุกคนคิดดู เดินวนขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นประมาณ รวมทั้งหมดนะ ประมาณ10 รอบได้นะ เกือบตุย ไปเครื่องยนต์สตาร์ท โอเค บรรยากาศเข้าแถวคงไม่มีแล้วครับ คงไม่ได้บ่นว่า วันนี้เข้าแถวสายเข้าแถวเร็วแล้ว ไม่มีเข้าแถวแล้ว จะจบแล้ว <laughs> ไปทุกคนกลับบ้านกันเลย let's go โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ประเทศไทย จงเจริญ โคตรฮอตเลยประเทศไทย ฮอตแบบฮ้อนๆนะ พวกไอ้จานนท์มันก็กลับแล้วครับ จานนท์เวฟแดง แล้วก็เพื่อน คนอื่นๆก็กลับกันแล้ว ผมกลับคนสุดท้ายผมวันนี้ <coughs> กลับคนสุดท้าย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็จะกลับ แบบมีเกียรตินะครับ <laughs> Let's go let's go ผมโชคดีนะที่ผมมี ที่รัดตะกร้าเนี่ยหนังเนี่ย ถ้าไม่มีกระดาษคงปลิวไปนานละ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ก็กลับบ้านขี่รถกลับบ้านเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรเข้ากล้องบ้าง เหตุการณ์สถานการณ์ระหว่างขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่ <laughs> โอเคเอ้ย รถไม่เยอะหรอกทางผมกลับบ้านเนี่ย แต่เดี๋ยวจะเช็คน้ำมันก่อนครับ เช็คน้ำมันก่อน น้ำมันพอเปล่าวะ น้ำมันแม่งพอเปล่าวะ โอ้ยโอ้ย คือวันนี้ขี่วนไปกินก๋วยจั๊บไง โอ้โหวีน ต้องเติม เอาไปเติมวะ มันน้อยเหลือเกิน เงินเหลือไหมวะ ได้อยู่ เติมน้ำมันครับดีนะเช็คดูน้ำมัน ถ้าไม่เช็คนี่ไม่ถึงบ้านแน่นอน <laughs> อ๋อ อย่าหาว่าผมยกล้อเลย หนักล้อแม็กยกไม่ขึ้นหรอกแรงก็ไม่มีรถมอไซค์นี่ <laughs> แป๊บเติมน้ำมัน น้อยมากน้ำมันโอ้โหแม่ง พอดีวันนี้ขี่ไปกินข้าวเลยกินข้าวกินก๋วยจั๊บแล้วก็ไป ล้างถ่ายเอกสาร <coughs> น้ำมันก็เลยแบบไม่เพียงพอต่อการขี่กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปเติมสัก40 บาท เสริมเติม40 บาทพอ เอาพอแบบกลับบ้านนะ ขั้นต่ำไปเลย40อำเภอเขาวง เติม91นะครับ นี่ตรงนี้มีครับ91ครับเอา91 40ครับ เรียบร้อย เอา90ขาดตัว ไป เอาเงินทอนก่อนครับ ครับผมครับ เรียบร้อยเฮ้ย เช็ดเค หาทางออกไม่เจอออกทางเข้านะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ หาทางเข้าไม่เจอก็เข้าทางออกเลยดิ แม่งเอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ สงสัยเจ้าถิ่นฮะ อุ้ยเหยียบพวงกุญแจใครวะ หาเอ้ย แต่ถ้าเมื่อกี้นะถ้าผมแบบลังเลนะ ผมเลี้ยวไปทางที่เขาขี่มาแน่นอนชนกันตุ้มแน่เมื่อกี้ ดีมีสติ ตามมามีเรื่องแน่นอน <laughs> ไม่เป็นไรผ่านไปแล้ว เดี๋ยวขออย่าให้เกิดอีกเลย กูขี้เกียจเสียตังค์ <laughs> ครับ let's go let's go กลับบ้านกันดีกว่าขอให้เป็นวันที่ดี เห็นว่าวันที่29ก็ปัดฉิมนะโอ้โห ทำไมรถ <laughs> 125คันนี้มันสายยังวะ โหสั่นดิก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 เลยวะ เอาแล้วลุงอ๋อปล่อยควันเหม็นเหม็นโอ้ย <laughs> เอามือปิดหูดังเลยฮะ ไม่ไหววะต้องแซงวะ เครื่องหลวมหมดแล้ว125คันข้างหน้า โอ้ เอายังไงครับยังไง นี่ผมสังเกต <laughs> รถแกแบบสั่นมากเลยตอนนี้ ศูนย์ล้อแกไม่ตรงแน่เลยวะ โคตรสั่นเลย โห ไม่เป็นไรครับผมก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว <laughs> แต่ควันไหลขนาดนี้ผมไม่เคยนะ มีแบบว่าออกมาบ้าง บางช่วง <coughs> โอ้ปั๊มน้ำมันตำนานนี้ปิดแล้วว่ะเนี่ยปั๊มน้ำมันขวามือเนี่ย ปิดทำการเรียบร้อย ตำนานมาก 2-3 ปีที่แล้ว 2-4 ปีแล้วมั้ง ออกทริปมาจอดตรงปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละ ตอนนี้เขาเลิกแล้วเป็นปั๊มร้างไปแล้ว เสียดายวะ ผมไม่กล้าแซงทางโค้งนะ เสียวรถมาว่ะ มันมองไม่เห็นไง โอเคเคลียร์ไม่มีรถ ว้าย แมง มีโอ <laughs> มอไซค์ ตกใจหมดโอ้ย <laughs> ไปกันต่อ ผมคิดผมว่านะพรุ่งนี้ถ้าผมได้มาวิไลอีกผมจะรถไปจอดใกล้ๆแผนกเลย อาจจะไม่ได้เอามาจอดที่โรงรถนะ มันเดินไกล เพราะว่าตอนนี้มัน ช่วงปิดเทอมแล้วไงปิดเทอมแล้วก็ฟรีสไตล์ได้เลย จอดที่ไหนก็ได้แต่อย่าไปจอดที่รถยนต์คุณครูจอดก็พอ อย่าไปจอดที่รถ อย่าไปจอดพื้นที่ที่รถยนต์อาจารย์เข้ามาจอด ไปจอดที่ร่มต้นไม้ อย่างนี้แหละคือสุด จอดยังก็ได้ไม่ให้เดือดร้อนคนอื่น ผมเกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วตอนแรก กุญแจรถไม่ได้ หากุญแจรถไม่เจอตอนมาถึงโรงรถเนี่ยที่แท้กุญแจรถมันผมวางไว้อยู่หน้าช็อปหน้าสหกรณ์น่ะ วางไว้ลืมหยิบมาด้วยเกือบแล้ว ถ้าหล่นหายที่อื่นเนี่ยไม่มีสิทธิ์หาเจอเลย เพราะว่ากุญแจมันดอกเล็กๆเอง หายากเพราะไม่ได้ใส่พวงกุญแจไง ไม่ได้ซื้อมาสักที ระวังนะครับรักษาเอาไว้ไม่ให้มันหาย เอาใส่ กระเป๋ากางเกง นู่นละผมถึงบ้านก็นู่นละ4 โมง ตอนนี้บ่าย 3:50 กว่า โอ้ยน้ำ มาจากรถน้ำแข็งแน่เลย เสียงได้ไหม เสียงไม่ได้ โอ้บ้านนี้ซาเล้งเยอะว่ะ รถซาเล้งเยอะมาก สมัยก่อนเนี่ย ไม่มีนะสมัยผมอยู่ประมาณปไหนวะ ยังเด็กๆอยู่เลยตอนนั้นแม่ผมทำซาเล้งละคันหนึ่ง อยู่แถวบ้านมีแต่รถแม่ผมกับรถใครก็ไม่รู้เลยเห็นอยู่คันสองคัน แต่พอซาเล้งเริ่ม แบบคนมีคนรู้จักเยอะไง คนเขาก็ทำกันเยอะ ทั่วประเทศเลยแหละ แต่หมายถึงแถวบ้านผมนะแต่ก่อนมีอยู่นิดเดียวสองสามคัน ทุกวันนี้แม่งเต็มหมู่บ้านเลย <laughs> ทันสมัยแล้วทุกวันเนี่ย เอาเสื้อเกียร์สองนึกว่าเสื้อเกียร์หนึ่ง <laughs> นึกว่าใส่เกียร์หนึ่ง แต่ว่าค่ายมวยคำเกิน เพราะยังไง นี่ค่ายมวยเพื่อนผมมาซ้อมบ่อยๆในซ้ายมือนี่ เห็นเพื่อนพูดให้ฟังนี่เลย ค่ายมวย แต่เขาคงไม่มาซ้อมนะครับตอนเวลานี้มันอากาศร้อน ดูละ5 โมง 5 โมงเย็น เพราะว่าฤดูช่วงนี้มันฤดูหนาวมันค่ำไปไง มันจะ ค่ำไวแต่ เขาเรียกอะไรวะ ตะวันตกดินอะไวแต่ตะวัน ดวงอาทิตย์ขึ้นอะตอนเช้ามันช้า เช้าช้าค่ำไว ภาษากลางไม่รู้พูดยังไงนะผมสื่อสารผิดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอ้ยเจอรถหายไก่ย่างอีกแล้วยังเอ้ย <laughs> เม็ดเม็ด ถ้าสองจังหวะก็ว่าไปอย่างนะ เครื่องหลวมมันแบบโอ้โหควันไหลไม่ไหวรถสี่จังหวะ โอ้ยลม พัดแห้งแท้ เอาหน่อยขี่เลนขวาหน่อย ขี่เลนขวาขี่เลนขวาถนนโล่งเกิน <laughs> อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำ คนว่างๆเท่านั้นที่จะทำได้ ว้ายมีรถมามีรถมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประเทศลาวนะครับเขาจะขี่รถเลนขวากัน ประเทศไทยเราจะขี่เลนซ้ายใช่ไหมแต่ประเทศลาวเขาจะขี่เลนขวาแบบตรงข้ามกันอ่ะประมาณนี้ <laughs> อย่างแปลกเลย สมมุติว่าถ้าผมได้ไปเที่ยวประเทศลาวนะผมจะขี่มอเตอร์ไซค์เลนแบบเหมือนขี่ในไทยไม่ได้นะ โดนสวนนะโดนรถสวนนะ <laughs> ผมไปดูใน YouTube มาไม่รู้ช่องไหนนะ แปลกดีว่ะ บางทีต่างประเทศก็มีอะไรศึกษาเยอะนะ มีอะไรค้นหาเพียบเลย แต่เราจะดูได้แค่ใน YouTube ไง ไม่ได้ไปสัมผัสจริงครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็ต้องลองต้องไปอ่ะ เดี๋ยวเบาๆกันตรงนี้ ดีนะมี เจ้าหน้าที่มาเป็นจราจรให้ตรงนี้ เพราะว่า โค้งที่ผมผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นโค้งแบบอับสายตานะมันมองไม่เห็นรถนะเวลารถเขาขี่มา ตรงหน้ามัน โค้งมันแบบหักโค้งแบบมันหักกันแล้วมันก็มีบ้านคนบังไว้อะมันมองไม่เห็น อันตราย แต่คนขี่รถมาก็ต้องชะลอ ถึงจะไม่มีคนข้ามถนนหรือว่ามีคนก็ ชะลอไว้ก่อน เดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุมาชิบหายกัน <laughs> จริงๆผมพูดจริงนะ 3 2 1ไปแซง Speed speed โอ้โหสุดยอดไปเลย เบิ้ล โอ้โหน้ำมันหนาไปทีอ๋อถ้าคลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้ก็ สื่อออกมาในวิดีโอนี้แล้ว ก็เดินทางปลอดภัยครับทุกวัน มีสติตลอดครับผมเวลาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ออกสู่ถนนใหญ่ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับถ้าชอบมากๆจริงๆก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็จะ7,400 sub แล้ว หรือถ้าคลิปนี้ลงก็อาจจะ 7,400 sub พอดีนะครับ ไม่แน่ครับ เพราะว่าคลิปนี้มันก็ผมถ่ายวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ <coughs> ลงคลิปอีกทีก็โอ้ มีนานด้วยมั้งผมพูดไปล่วงหน้าเลยกันนะ ไม่รู้เหมือนกันก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม นะครับไปเจอกันใหม่ทุกคน เราไปเจอกัน ไปฮะ จอดหลังบ้านเหมือนเดิม เพราะว่าค่ำมาถ้าผมจอดรถหน้าบ้านผมก็ต้องย้ายมาหลังบ้านเหมือนเดิม จอดที่นี่หลังบ้านก่อนจะได้จบ โอเค ทุกคนถึงบ้านแล้ว ดับเครื่องยนต์ โอ้ยร้อนร้อน หายใจไม่ออกอ่ะ ห้องเปื้อนเลยวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กล้อง GoPro แม่งอย่างหนักเลยรุ่น GoPro 10เนี่ย หนักจริง สะดุดอีกแล้ว ขาอ่อนครับ อ่ะทุกคน มีประมาณนี้ เดี๋ยวเช็คสภาพรถก่อน พรุ่งนี้จะไปต่อได้ไหม โอเค ไม่มีปัญหา ทุกอย่างคือ perfect โอเค let's go bye bye ครับทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye see you again บิดที่ค้านไปทีกระดูกแม่งอย่างลั่น